ต้อยมีหยังมาสู่กิน หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดจ้ะ ต้มเพิ่งเสร็จเพื่อนๆจ้ะอาต้อยก็รอให้มันอุ่นแน่จึงมากกินเนาะ หวานหวานเหมือนเพื่อนอาต้อยก็ซิมไปแล้วแหละจ้ะ หน่อหนึ่ง ตอนที่ต้มติดใหม่ๆเนาะ การแกะหน่อไม้มันก็บ่ยากเลยเพื่อนๆนี่จ้ะ แกะ ไปนี่แล้วก็มันสิสลับเพื่อนๆแล้วก็แกะสลับกลับมาด้วยจ้ะแต่มานี่จ้ะ สลับกลับมาเรื่อยๆจ้ะ ใจห่อน หวานหวานเหมือนเพื่อน คือเขากินข้าวโพดเลยเพื่อนๆกินข้าวโพดเลยแนวนี่ มะขมจ้ะ แต่ก็มีปลาร้าบอง แม่ส้มเกี้ยง ตอนตักดีกว่าแม่เพื่อนเนาะ ปลาร้าบองแม่ส้มเกี้ยงแซ่บแซ่บด้วยจ้ะเพื่อนจ้ะ แฟนเพจเพื่อนก็ แม่ส้มเกี้ยงนี่แหละจ้ะ ครัว ครัวแม่ส้มเกี้ยงผู้ใดสนใจด้วยเพื่อน จิ้มยังไม่ติดอืม อืม กินกินเปล่าๆก็แซ่บแล้ว กินปลาร้าบองแห้งแซ่บเพื่อน หวานอุ้ย อยู่ในครัวเบิดมือเพื่อนๆมือเนี่ย น้องคนส่งมาให้เนาะ เป็นที่สิบกิโลเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเอาต่อยต้มแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปอัดติดเอาต่อยบ่กินเบิดดอกเอาไปอัดช่องฟิตไว้ ถูกใจเอาต่อยค่ะ ครั้งแรกจะเอาต่อยกินหน่อไม้สด แล้วก็ต้มทั้งเปลือกนั่นนี่สิประเทศเยอรมันเพื่อน ต่อยบ่เคยได้แบบสดๆแบบนี้มากินเลยซื้อเอาต่อยก็บ่เคยซื้อที่เขาปอกแล้วเนาะ อีกหน่อนึงเพื่อนๆ ต้มน้ำนี่มันหอมเพื่อนๆเนาะ แกะหน่อไม้เขาก็จะแกะ ดึงมากกลับหน้ากลับหลังจากเพื่อนๆเพราะใบมันสลับกันเนาะ แล้วอีกแง่งหนึ่งอีกแง่งหนึ่งหาบ่พอได้ป่ะเนี่ย มันอ่อนมันแกะง่าย มันกินมันคล้ายๆข้าวโพดเหมือนกันคล้ายๆข้าวโพดต้มบ้านเขาเลยแหละกินเขา อาต้อยก็ขอให้เจ้าของหน่อไม้เนาะที่ส่งมาให้อาต้อยนี่สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ อาต้อยได้กินของแซ่บ ว่าเรากำลังตาสิแตก <laughs> มันซึ้งใจเด้อเพื่อนยามอาต้อยได้กินของแซ่บถือใจเนี่ย น้ำตาออกเลย ข้าวปลาบองเขากันคักๆเขากันมากๆ เราตัดไปก่อนจะจับเวลาไปเน่าล่ะ